นี่คือคู่มือมนุษย์ มนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างจนสำเร็จสมบูรณ์ มนุษย์คือสิ่งที่ถูกจักรวาลสร้างให้สำเร็จเพียงครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเราต้องสร้างกันเอง ดังนั้นมนุษย์จึงต้องการสิ่งที่เรียกว่าคู่มือมนุษย์ และอะไรคือคู่มือมนุษย์ อะไรคือไกด์บุ๊กสำหรับการดำรงชีวิต คำตอบก็คือทักษะวิชาชีวิต การมาเรียนในห้อง Mindfulness Habits คือการมาเรียนวิชาชีวิต พูดกว้างๆ เราจะเรียนกันสี่วิชา คือ หนึ่ง วิชาการ สอง วิชาชีพ สาม วิชาชีวิต และ สี่ วิชาจิตตภาวนา นี่คือ สี่ วิชาที่เราจะเรียนกัน หนึ่ง วิชาการ พระอาจารย์จะเอาวิชาการต่างๆ ทั่วโลกมาแบ่งปัน พระอาจารย์เป็นนักวิจัยเก่า พระอาจารย์ไม่เก่าจนถึงขั้นไม่รู้อะไร ไม่ใหม่จนไม่มีฐาน พระอาจารย์เป็นคนกลางเก่ากลางใหม่ เพราะฉะนั้นจะสอนอะไรก็ตาม พระอาจารย์จะไปหาความรู้มาก่อนเสมอ ไม่หลับหูหลับตาเอาพ่อปู่เวสสุวรรณมาสอนให้องค์มาลงประทับ สายพระอาจารย์นี่ผีห้ามเข้า เจ้าห้ามทรง องค์ห้ามประทับ สิ่งที่เอามาสอนเลือกแล้ว กลั่นแล้ว กรองแล้วอย่างดีที่สุด ไม่มีคำว่ามั่ว ฉะนั้นวิชาการต่างๆ พระอาจารย์คัดสรรมาจากทั่วโลก สอง วิชาชีพ หรือทักษะการประกอบสัมมาอาชีพในฐานะโค้ช ในฐานะครู ในฐานะ mentor พระอาจารย์ได้เจอคนที่สำเร็จมาแล้วทั่วโลก นั่นแหละ พระอาจารย์เอาสมาธิภาวนาไปช่วยเขา ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นวิชาชีพ ทักษะในครองตนในอาชีพนั้นๆ พระอาจารย์จะเอาประสบการณ์เหล่านี้มาแบ่งปันในวิชาที่สอง ก็คือศิลปะในการครองชีวิต ที่พระพุทธองค์ทรงสอนนักปราชญ์สอน พระเยซูสอน ศาสดาต่างๆทั่วโลกสอน พระอาจารย์ก็สอน สังเคราะห์เอามาแบ่งปันทุกๆเช้า สี่ วิชาจิตตภาวนา เราก็จะได้ฝึกเจริญสติกันทุกๆเช้า นี่คือองค์ความรู้ที่แสนประเสริฐที่จะนำมาแบ่งปันเราทั้งหลายในห้องเรียน นี่คือภาพรวมของห้องเรียน Mindfulness Habits ฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย เอาละท่านผู้ดู วันนี้ก็มาให้ความรู้ประโยชน์จากหนังสือรุ่งอรุณแห่งความสุขของท่านววชิระเมธี เป็นกวีเล็กๆน้อยๆที่นำมาแบ่งปันเพื่อจะเกิดประโยชน์แก่สังคมชุมชนต่อไป ถ้าใครชอบใจก็ฝากแชร์เป็นธรรมทาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงประหยัดสุด ให้เสียงภาษาธรรมโดยน้องวิทย์คิดว่าชวนคุยชวนคิดและชวนทำ